สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมความสวยงามของมหาเฮงใบด่างครับใบเก่าร่วงทิ้งแล้วแตกใบใหม่ออกมาสวยดูสีสวยนะครับ เขียวขาวเหลืองอ่อนผสมกัน เป็นธรรมชาติของเขานะครับเมื่อถึงช่วงจะเข้าฤดูหนาว เขาก็จะผลัดใบครับ ใบเก่าที่เหลืองแก่ก็จะร่วงทิ้ง ก็จะผลัดใบใหม่ แล้วก็มีสีสัน สวยงามอย่างที่เห็นนี่นะครับ ใบเก่าที่เหลืองแก่นะครับในรอบปีที่ผ่านมาก็จะร่วงทิ้ง แล้วก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาสีก็จะดูสดใส สวย ตามแบบฉบับของมหาเฮงใบด่างครับเขียวขาวแล้วก็เหลืองอ่อนปนกันเหลืองแบบนี้ ลายแบบนี้ด่างแบบนี้สวยจริงๆครับมหาเฮงใบด่างของเรา เป็นไม้มงคลที่ เราปลูกไว้เพื่อจะเสริมบารมีนะครับ มีแล้วก็มีแต่ความเฮงครับ รับปีใหม่ออกใบใหม่ เฮงเฮงครับ โดยเฉพาะตอนเช้าเจอแสงแดดอ่อนๆสีเหลืองอลามสวยมากนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับทำให้จิตใจเรามีแต่ความเฮงครับ มหาเฮงใบด่างต้นนี้นะครับผมปลูกไว้ 3-4 ปีแล้วนะครับดูโคนต้นของเขา กิ่งเขาที่แก่ผมก็จะตัดออกมาแล้วก็เสียบลงไปใต้โคนเขานี่นะครับก็จะเป็นการชำไปในตัว พอเขาออกรากเราก็ขยายลงไปนะครับดูต้นก็ครับโครงสร้างของลำต้น แข็งแรงครับ ไม่ใหญ่โตมากเป็นทรงพุ่มเหมือนกับบอนไซครับ ก็ดูสวยดี ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอไม้มงคลสวยๆ อย่างนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมสำหรับวันนี้ โชว์มหาเฮงใบด่างที่ผลัดใบ ใหม่ ดูสวยพบกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ